แผ่นใบเมี่ยงยวนนะคะ วันนี้เราจะใช้แผ่นใหญ่ค่ะ หนึ่งแผ่นเราจะแบ่งออกเป็นสองชิ้นนะคะ โดยใช้กรรไกรตัดค่ะ เขามีหลายลักษณะค่ะ มีทั้งวงกลมและสี่เหลี่ยม หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือแมคโคร สำหรับมือใหม่แล้วนะคะ ให้เลือกแผ่นสี่เหลี่ยมดังคลิปค่ะ แล้วก็ให้เลือกที่มีซิปล็อกค่ะ เวลาที่ทำไม่หมดจะได้สะดวกในการจัดเก็บ เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วให้นำพักไว้ก่อนค่ะ แตงกวานะคะ เราจะใช้ลูกเล็กก็ได้ ลูกใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่แตงกวานะคะ เขาจะชอบฝ่อค่ะ เราจะต้องหั่นบริเวณที่เขาฝ่อออกก่อนนะคะ ถ้าเป็นลูกเล็กไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่แนะนำว่าให้ปอกเปลือกด้วยนะคะ แล้วก็หั่นแตงกวาออกเป็นสี่ซี่ค่ะ นำไส้ออกให้เรียบร้อยนะคะ บริเวณไส้ตรงกลางของแตงกวาเราจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้สลัดของเราเสียง่ายแล้วแฉะค่ะ เมื่อนำไส้แตงกวาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นออกเป็นชิ้นเล็กลงค่ะ เพื่อให้เขาห่อง่ายขึ้น แล้วเวลาทานก็จะไม่รู้สึกว่ากัดโดนแตงกวา เตรียมแตงกวาเสร็จแล้วก็ให้นำพักไว้ก่อนนะคะ เรามาเตรียมแครอทกันค่ะ เราก็จะปอกเปลือกให้เรียบร้อย แล้วก็นำบริเวณที่เสียออกก่อนนะคะ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นลักษณะดังคลิปค่ะ ชิ้นหนึ่งก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแท่งๆค่ะ เวลาที่เรากัดโดนแครอทเขาก็จะไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนการทำแครอทแบบเส้นนะคะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ แต่เป็นการตกแต่งเพื่อให้ดูน่าทานเฉยๆนะคะ เทคนิคนะคะที่เราจะทำให้ผักกรอบ เราจะต้องนำแตงกวา แครอท แล้วก็แครอทเส้นนะคะ ไปแช่ในน้ำแข็งหรือน้ำเย็นค่ะ ห้านาทีแล้วก็นำขึ้นมา จะทำให้ผักกรอบขึ้นค่ะ เมื่อทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำผักไปพักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของผักสลัดนะคะเราก็จะต้องล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำแล้วพักไว้ก่อน การเตรียมปูอัดนะคะ เราก็จะเลือกชนิดที่เราชอบก่อนค่ะ แต่ที่หาซื้อง่ายที่สุดก็คือแมคโครค่ะ ให้นำเปลือกเขาออกก่อนนะคะ แล้วถ้าบ้านไหนทำขายนะคะ เมื่อออกจากตู้เย็นมาแล้ว ให้นำมีดค่ะ แบ่งครึ่งปูอัดออกลักษณะดังคลิปนะคะ จะทำให้ปูอัดดูน่าทาน เหมือนมีปริมาณเยอะขึ้นค่ะ แต่ถ้าทำทานเอง ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ เทคนิคการหั่นปูอัดนะคะ คือเมื่อออกจากตู้เย็นมาแล้วให้หั่นเลยค่ะ เขาจะหั่นง่ายกว่าพักทิ้งไว้นะคะ หมูยอ เราจะนำหมูยอไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเป็นลักษณะแท่งค่ะ เมื่อเตรียมหมูยอเสร็จแล้วก็นำพักไว้ก่อนนะคะ เตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงกระบวนการของการห่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมภาชนะเติมน้ำค่ะ ลงไปในภาชนะนะคะ ภาชนะจะต้องใหญ่กว่าแผ่นแป้งค่ะ แล้วก็น้ำจะต้องท่วมแผ่นแป้ง เราจะแช่แป้งครั้งละหนึ่งแผ่นเท่านั้นนะคะ อย่าแช่หลายแผ่น ถ้าแช่หลายแผ่นเราจะห่อไม่ทันค่ะ แช่ประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วก็นำแผ่นแป้งขึ้นมาวางบนเขียงค่ะ อย่าให้แผ่นแป้งนิ่มมากเกินไปนะคะ เรามาเริ่มห่อกันสำหรับมือใหม่ก่อนนะคะ ให้สังเกตดูว่าเราจะวางปูอัดและเราก็จะเว้นช่องไว้ค่ะ เราก็จะมาใส่ผักสลัดสองชิ้นค่ะ แครอทแบบเส้นสองเส้น แครอทแบบชิ้นสองชิ้น ตามด้วยแตงกวาสองชิ้น หลังจากนั้นแล้วนะคะ ให้จับบริเวณปลายของแผ่นแป้งค่ะ วางทับบนผักที่เราเตรียมไว้แล้วก็หมุนค่ะ ดึงเข้าหาลำตัวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนเบาๆ แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัวเล็กน้อยลักษณะนี้ค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้ว ให้ใช้มีดค่ะ แบ่งครึ่งระหว่างกลาง เป็นอันเสร็จค่ะ มาดูวิธีการห่อหมูยอนะคะ สมมุติว่าเราเริ่มห่อเก่งแล้วนะคะ อย่าลืมเว้นระยะนะคะ วิธีการวางก็จะไม่แตกต่างกับวิธีการที่เราห่อปูอัดนะคะ เราก็จะใส่ผักตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ วิธีการม้วนค่ะ เราก็จะม้วนแบบเดิมเลยค่ะ เหมือนกับที่เราม้วนปูอัดนะคะ แต่เวลาการแบ่งเนี่ย เราจะต้องแบ่งกึ่งกลางของหมูยอค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางหมูยอ เราจะต้องดูให้เขาอยู่กึ่งกลางด้วยนะคะ มาดูเทคนิควิธีการทำให้สลัดโลของเราห่อแน่นนะคะ วางผักทุกอย่างตามที่เราต้องการ จับบริเวณปลายแผ่นแป้งค่ะ แล้วก็นำแผ่นแป้งวางทับบนผักให้สนิทเลยนะคะ แล้วก็ดึงเข้าหาลำตัวเล็กน้อย ทุกครั้งของการหมุนจะต้องดึงหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆค่ะ สลับกับการดึงลักษณะดังคลิปนะคะ เท่านี้ สลัดโลของเราก็จะแน่นค่ะ เราจะมาทำน้ำสลัดอย่างง่ายกันนะคะ กระเทียมและพริกต้องปอกเปลือกและนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ พริกก็ใส่ตามความเผ็ดที่เราต้องการ กระเทียมก็อย่าใส่เยอะจนมากเกินไปค่ะ เขาจะทำให้น้ำสลัดของเราจืด และเราก็ตำค่ะ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในชามเป็นน้ำสลัดนะคะ จะใช้เป็นน้ำสลัดแบบไขมันต่ำหรือแบบธรรมดาทั่วไปยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบ นำพริกกับกระเทียมนะคะ ที่ตำละเอียดแล้วใส่ลงไปค่ะ เติมน้ำมะนาว น้ำปลา คนให้เข้ากันค่ะ หรือใครจะเติมน้ำตาลผงชูรสตามที่ชอบได้เลยค่ะ สามารถปรุงรสได้เหมือนเราปรุงก๋วยเตี๋ยว อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ